สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟุ้งในรายการราชพฤกษ์ Classroom ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของการเกษตรกันไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้กันค่ะว่าถ้าเราต้องการดูแลต้นไม้ของเรา เราจะต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
ต้นไม้ต้องการน้ำ ธาตุอาหาร และแสงแดดเพื่อช่วยในการสร้างอาหารจากการสังเคราะห์ด้วยแสง สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญทำให้พืชเจริญเติบโตตามธรรมชาติ แต่ถ้าเราต้องการให้พืชเจริญงอกงาม มีความสมบูรณ์แข็งแรง เราต้องหมั่นดูแลรักษาโดยการรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ยต้นไม้อย่างสม่ำเสมอ ถ้าเราจะดูแลต้นไม้ก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วย เราจึงควรมารู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลต้นไม้และวิธีการดูแลต้นไม้กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการดูแลต้นไม้ เป็นเครื่องมือที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีขึ้น และทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างเหมาะสม สามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภท คือ อุปกรณ์สำหรับงานดิน และอุปกรณ์สำหรับงานพืช อุปกรณ์สำหรับงานดิน เช่น จอบ เสียม พลั่ว บุ้งกี๋ คลาด และอุปกรณ์สำหรับงานพืชหรืองานดูแลต้นไม้ เช่น ช้อนปลูก ส้อมพรวน กรรไกรตัดกิ่ง กรรไกรตัดหญ้า บัวรดน้ำ เป็นต้น การดูแลรักษาต้นไม้เป็นการกระทำต่อพืชเพื่อให้มีการเจริญเติบโตที่ดี มีแนวปฏิบัติดังนี้ การรดน้ำต้นไม้ เราต้องรดน้ำต้นไม้ที่เราปลูกทุกเช้าหรือเย็น เพื่อไม่ให้ต้นไม้ขาดน้ำ โดยควรเลือกใช้บัวรดน้ำสำหรับต้นไม้ต้นเล็กๆ และเลือกใช้สายยางสำหรับต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ หรือมีจำนวนมาก การพรวนดินจะทำให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำและอากาศได้ดี รากพืชจะดูดน้ำและอาหารในดินไปเลี้ยงต้นได้สะดวกขึ้น โดยใช้ส้อมพรวนพรวนดินรอบๆโคนต้นไม้และระวังไม่ให้โดนราก การใส่ปุ๋ยเป็นการเติมอาหารของต้นไม้เพื่อทำให้เจริญเติบโตงอกงาม โดยส่วนมากจะใช้วิธีใส่ลงในดินให้ห่างจากโคนต้นเล็กน้อย และต้องระวังไม่ให้ใส่ปุ๋ยมากเกินไป เพราะอาจทำให้ต้นไม้ตายได้ การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช วัชพืชและศัตรูพืชทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเติบโตได้ไม่ดี เพราะวัชพืช เช่น หญ้าจะแย่งอาหารของต้นพืช ส่วนศัตรูพืชเช่นหนอน แมลง จะกัดกินใบพืช ทำให้ใบแหว่งหรือเป็นรู ดูไม่สวยงาม เราจึงควรถอนหญ้าหรือดายหญ้าอยู่เสมอ และควรสังเกตจับแมลงที่เป็นศัตรูพืชทิ้ง ถึงเราจะมีอุปกรณ์เหล่านี้ช่วยทุ่นแรงแล้ว เราก็ต้องใช้และดูแลรักษาอย่างถูกต้องและเหมาะสม โดยการล้างและเช็ดทำความสะอาดหลังใช้งานทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยและช่วยประหยัดเวลาในการทำงานนั่นเองค่ะ
คำศัพท์น่ารู้วันนี้ trowel T R O W E L trowel แปลว่าช้อนปลูก hand fork H A N D F O R K hand fork แปลว่าส้อมพรวน watering can W A T E R I N G C A N watering can แปลว่าบัวรดน้ำ เด็กๆ คะ เราควรใช้อุปกรณ์การเกษตรอย่างระมัดระวัง ก่อนใช้ต้องตรวจสอบว่าชำรุดหรือไม่ และเมื่อใช้แล้วต้องทำความสะอาดและเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ในตอนหน้าเราจะมาเรียนรู้กันว่าถ้าเราต้องการปลูกพืชไว้กินเอง เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง และหลักการการปลูกพืชมีอะไรบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ